สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกท่านมาดู การตัดทุเรียนกันค่ะ ก็จะมีทุเรียน รุ่นแรกๆนะคะที่แก่แล้ว เราก็จะมาตัดทุเรียนกันค่ะ เดี๋ยวมือมีดของเรากำลังขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ได้แล้วค่ะ โหดูนะคะ ลูกสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์อันนี้ หมอนทองค่ะ ลูกสวย ภูเต็มใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับอีกก่อนนะคะ โอ้ยหมวกนี่ก็ เย่ นี่ค่ะ รู้สึกเหมือนว่าเราจะช่ำชองมากเลยนะคะในการรับทุเรียน แต่ลูกนี้จะไม่สวยเท่าลูกแรกค่ะ นี่ค่ะลูกแรกสวยมาก ต้นนี้มีอีกไหมคะ อ๋อต้นนี้หมดแล้วค่ะ มีแค่สองลูกเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูต้นอื่นต่อนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะคะ เราก็จะรับแบบมืออาชีพมากเลยค่ะนี่ ได้แล้วค่ะ เราต้องออกมารับตรงที่โล่งๆนะคะ เราผู้เชี่ยวชาญของเราปีนขึ้นไปดูก่อนค่ะว่า จะมีต้นไหนแก่อีกบ้าง เดี๋ยวเราก็ จะหามุมรับนะคะ ตรงไหนที่เวลาโยนลงมาแล้วจะไม่โดนกระแทกกิ่ง อันนี้สูงมากเลยค่ะ อันนี้ได้อยู่นะคะ ไปดูลูก หมอนทองนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ จะได้ไม่กี่ลูกนะคะสำหรับรุ่นแรก ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปขายทุเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ